เอ่อ เราทุกคนก็น่าจะเคยรู้สึกทุกข์ รู้สึกแบบไม่สบายใจกันบ่อยๆนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากจากแหล่งข้อมูลที่เราไปเจอมาครับ ชวนมองธรรมะแบบใหม่เลยนะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลย แต่เป็นการมองเข้าไปที่ต้นตอของความรู้สึกพวกนั้นเลย คือการเข้าใจตัวเอง แล้วก็มีไอเดียหนึ่งที่แบบท้าทายมาก คือเรื่องการลบคำว่าเราออกเนี่ย มันยังไงกันแน่ครับ
อืม ใช่ค่ะ ประเด็นที่เนื้อหานี้เขาชี้ให้เห็นเนี่ย คือกลไกของจิตใจเราเองเลยนะคะ ทั้งความคิดความรู้สึกเอ่อโดยเฉพาะไอ้ความยึดติดอะค่ะ ที่มองว่าเป็นต้นตอของปัญหาต่างๆ เลย มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะคะ แต่เหมือนชวนให้เราลองสังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ในใจเราทุกๆวัน ว่าเราสร้างเรื่องสร้างทุกข์ให้ตัวเองยังไงบ้าง
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นงั้นที่ในเนื้อหาเขาบอกว่าการศึกษาธรรมะเนี่ยไม่ใช่เพื่อให้ใครเอ่อบรรลุอะไรแบบนั้น แต่เพื่อให้เห็นว่าเราที่เรายึดยึดไว้เนี่ยมันไม่มีอยู่จริง อันนี้คือ คือหัวใจหลักเลยหรือเปล่าครับ มันเหมือนเปลี่ยนวิธีมองไปเลย
ถูกต้องเลยค่ะ พลิกมุมมองเลยค่ะ คือจุดสำคัญมันอยู่ที่การลบหรือว่าการมองทะลุความรู้สึกว่ามีตัวตนของเราจริง ๆ ออกไปอะนะคะ เนื้อหาก็ชี้ให้เห็นว่าสิ่งต่างๆ ที่ประกอบเป็นเราเนี่ยหรือถ้าศัพท์ทางธรรมหน่อยก็คือขันธ์ห้านะคะ ถ้าให้เห็นภาพง่าย ๆ ก็เหมือนมี ห้า ส่วนประกอบหลักๆ ก็ร่างกาย ความรู้สึก ความจำความคิดปรุงแต่งแล้วก็การรับรู้สิ่งต่างๆอะค่ะ แต่ละส่วนเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเวลาเลยนะ ไม่ใช่แก่นแท้ไม่ใช่ตัวตนที่มันถาวรจริง ๆ การบรรลุในความหมายนี้ก็คือการตระหนักรู้ความจริงข้อนี้ล่ะค่ะ ไม่ใช่การไปได้สถานะพิเศษหรือพลังวิเศษอะไรมาเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเห็นตามจริงนั่นเอง แล้วมีอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเขาเน้นมากๆเลยนะครับ คือการให้เราหยุดสนใจเรื่องคนอื่นซะ แล้วหันกลับมาฟังเรื่องตัวเอง สังเกตความคิด คำพูด การกระทำของเราเอง ทำไมการมองตัวเองมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
สีตีไข่สร้างเรื่องไปเรื่อยเปื่อย ในเนื้อหามีตัวอย่างชัดมากเลย คือแบบเราเห็นคนเดินมาท่าทางไม่ถูกใจเรา เราก็คิดในใจและตัดสินไปแล้ว โอ๊ย เดินเหมือนเป็ดเลยไม่สวยเลย คนที่กำลังร้อนใจหรือเป็นทุกข์ณตอนนั้นจริง ๆ ก็คือตัวเราเองนะคะ ที่สร้างความคิดนั้นขึ้นมา
โอ้โห จริงเลยครับ
การหันมามองตัวเองก็คือการรู้ทันความคิดพวกนี้เนี่ยแหละค่ะ ไม่หลงเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับมัน ไม่เชื่อมันไปซะหมด
จริงครับ เราสร้างเรื่องในหัวตลอดเวลาเลยจริง ๆ แล้ว แล้วถ้าความคิดปรุงแต่งมันทำให้เราวุ่นวายขนาดนี้ ที่ในเนื้อหาพูดถึงจิตดั้งเดิม หรือจิตธรรมดาที่มันจะสงบสงบเบาๆหน่อย อันนั้นมันเป็นยังไงล่ะครับ
อืม มันคือสภาวะที่ ที่มันไม่ได้ถูกความคิดปรุงแต่งเข้ามาครอบงำมาค่ะ เป็นธรรมชาติเดิมๆของมันที่จริง ๆ แล้วมันสงบเบาสบายอยู่แล้ว เพราะมันไม่มีตัวเราเข้าไปพยายามยึดครองหรือแบบเข้าไปเป็นเจ้าของความคิดความรู้สึกนั้นๆ ความคิดอารมณ์ต่างๆ เนี่ยมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของมันเองนะคะ เหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปในท้องฟ้า ปัญหามันเกิดตอนที่เรากระโดดเข้าไปเกาะก้อนเมฆก้อนนั้นไว้ แล้วก็บอกว่านี่เมฆของฉัน ฉันกำลังเศร้า ฉันกำลังโกรธอะไรแบบนี้ พอเราไม่ยึดไม่เป็นเจ้าของมัน สภาวะธรรมดาธรรมดามันก็ปรากฏขึ้นมาเองได้ค่ะ
อ๋อ การไม่ยึดนี่เอง เอ๊ะ แล้วมันเชื่อมโยงกับการเปรียบเทียบเรื่อง ลบชื่อสิ่งต่างๆ ออกไปไหมครับ อย่างเช่น ลบคำว่าน้ำแข็งออกไป หรือมองว่าทุกอย่างคือความว่าง หรือสุญญตาเนี่ยครับ มันเกี่ยวกันยังไงเหรอครับ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
ที่เราแปะไว้กับสิ่งต่างๆ รวมถึงตัวเราเองด้วยเนี่ย มันเหมือนเป็นเครื่องมือนะคะ ช่วยให้เราไม่ไปติดอยู่แค่เปลือกนอก หรือแค่ความคิดที่เรามีต่อสิ่งนั้นๆนะคะ อย่างเช่น พอลองมองก้อนน้ำแข็งโดยไม่คิดถึงคำว่าน้ำแข็งนะคะ เราอาจจะแค่สัมผัสถึงความเย็น ความแข็งของมันได้โดยตรงมากขึ้น โดยที่ไม่มีความหมายสำเร็จรูปที่เราเคยเรียนรู้มาครอบไว้อีกทีหนึ่ง เนื้อหานี้ก็เลยชวนให้เราลองใช้การไม่ติดฉลากแบบนี้กับทุกๆอย่างเลย แม้กระทั่งกับความรู้สึกว่าเป็นตัวเรานี่แหละค่ะ เพื่อจะค่อยๆสัมผัสถึงธรรมชาติที่แท้จริงที่มันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยชื่อ หรือคอนเซปต์ที่เราสร้างขึ้นมา ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงความเข้าใจเรื่องความว่าง หรือสุญญตาได้ค่ะ คือเห็นว่าจริง ๆ แล้วมันไม่มีแก่นสารอะไรที่แน่นอนให้ยึดถือได้จริง ๆ แต่แต่มันเรียบง่ายมากนะคะ จนใจเราเนี่ยแหละที่มักจะต่อต้าน เพราะว่าเราชินกับการยึดเหลือเกินแล้ว
โหใช่แล้วครับ การเข้าใจแบบนี้มันดูเอ่อค่อนข้างลึกซึ้งนะครับ และในชีวิตจริงๆล่ะครับ การเข้าใจเรื่องกลไกจิตใจ ความไม่ยึดติดแบบนี้ มันจะช่วยให้ชีวิตประจำวันของเรามันดีขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
ประโยชน์มันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ พอเราเริ่มเข้าใจกลไกพวกนี้มากขึ้นใช่ไหมคะ สติในการพูดการกระทำมันจะตามมาเอง เราจะเริ่มเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น เพราะเราจะเข้าใจว่าอ๋อเขาก็อาจจะทุกข์จากความคิดปรุงแต่งของเขาเหมือนกันกับเรานี่แหละ เราจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้ตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างน้อยลงไปเยอะเลยค่ะ โดยไม่จำเป็นมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปทำตอนเข้าวัด หรือยาวจากชีวิตประจำวันเลยนะคะ แต่มันคือการฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ว่าจะล้างจาน ขับรถ คุยกับเพื่อน ก็คือฝึกรู้ทันใจตัวเองได้ตลอดเวลา ในเนื้อหาก็เปรียบเทียบไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า ความสงบภายในที่เกิดจากการเข้าใจความจริงแบบเนี้ยมีค่ากว่าเงินทองมหาศาลเนี่ยนะคะ เพราะอย่างที่เขาว่ามีเงินเป็น สิบ ล้านก็ไม่ได้ช่วยให้ลูกเราเจ็บปวดน้อยลงตอนเขาไม่สบาย หรือว่ามันแก้ที่ต้นเหตุของความทุกข์จริง ๆ ไม่ได้นะคะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้ จากเนื้อหานี้ก็เหมือนเป็นคำเชื้อเชิญให้เราลองหันกลับมาสำรวจโลกข้างในของเราเองอย่างจริงจังดู สังเกตความคิดความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น โดยไม่ต้องรีบเข้าไปตัดสินหรือยึดมั่นว่านั่นคือฉันคือของฉัน
การค่อยๆ เห็นความจริงว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่แน่นอน ไม่มีอะไรให้ยึดเป็นตัวตนถาวรได้จริง ๆ นี่แหละคือทางไปสู่ความรู้สึกเบาสบายอย่างแท้จริงนะครับ
ใช่เลยค่ะ และมีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่เนื้อหานี้ฝากไว้ให้เราไปลองขบคิด หรือสังเกตต่อในประสบการณ์ของตัวเอง ก็คือ ถ้าเราสามารถลบคำว่าเราออกไปจากทุกสิ่งทุกอย่างได้จริง ๆ ลองจินตนาการดูสิคะว่า อะไรคือสิ่งที่จะเหลืออยู่ เป็นคำถามที่แบบเปิดพื้นที่ให้เราสำรวจลึกลงไปในประสบการณ์ตรงของเราเองต่อไปได้เลยค่ะ